ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้อง Inventive AV นะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่บิ๊กค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
โหย
พี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กว่าจะได้คิวนี่คือนานมาก รออยู่หน้าห้องนานมากเลยค่ะ
พอดีเราเราจัดคิวกันเป็นรอบๆอะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ด้วยด้วยปริมาณด้วยเอ่อเขาเรียกอะไรขนาดของห้องอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปริมาณเบสของเรามันค่อนข้างใหญ่โตมันก็เลยทำให้เราต้องแบ่งสัดส่วนเวลากันเพราะว่าห้อง
อืม
ครับพี่
ข้างๆก็
ครับ
ค่ะ
เบสใหญ่โตเหมือนกัน
โอ้มีน้ำใจนักกีฬาเพราะ
อืม
ประมาณนั้น
ว่าเบสมันตีกันมากเพราะว่าของเราก็หนักของเขาก็แน่นเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยต้องแบ่งเวลากันคนละครึ่งชั่วโมง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
อืม
คุณผู้ชมที่มาผ่านทางห้อง IAV ก็อาจจะต้องรอนิดนึงสลับกันไปสลับกันมานิด
ค่ะ
ใช่ใช่
นึงอ่า
อ่ะเดี๋ยวให้พี่บิ๊กโชว์ระบบหน่อยวันนี้ที่นำ
ได้ครับ
ดีดีดี
มาค่ะ
ได้ครับ
นำเลย
ก็วันนี้เราจะเสนอกันนะครับด้วยระบบระบบขับเคลื่อนนะครับเรื่องเสียงเนี่ยเราก็จะใช้ pre ของ Storm Audio นะครับ
ค่ะ
นะครับเป็นตัว สิบหก Channel นะครับแล้วก็จริงๆเรามี
ค่ะ
Emotiva ด้วยนะครับเป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนตัวเนี้ยห้องเนี้ยจะมีพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราใช้ ดี เอส พี นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวปรับรายละเอียดของเสียงส่วนขุมพลังนะครับในการขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยเราก็ใช้
ค่ะ
power amp ของ Emotiva นะครับเป็นรุ่น เอ็กซ์ พี เอ สี่ เอ็กซ์ พี เอ หนึ่ง นะครับในการขับเคลื่อนส่วนส่วนลำโพงเรานะครับก็เป็นลำโพงยี่ห้ออูเลียนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักลำโพงยี่ห้ออูเลียลำโพงอูเลียเป็นลำโพงของสเปนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งต้องอย่างที่บอกว่าสเปนเนี่ยแนวเขาดุดันอยู่แล้ว
อืม
กระทิงดุกระทิงดุ
เหมาะกับ กระทิงดุ
ค่ะ
อืม
นะครับเหมาะกับการดูหนังนะครับทีเนี้ยลองวนภาพไปดูนะครับว่านี่คือนี่คือขนาด sub surround ไอขนาด surround สิบนิ้วนะครับแล้วก็มีซับวูฟเฟอร์นะครับขนาดอันนี้เล็กๆของเรานะครับสิบแปดนิ้ว
สิบแปดนี่
ค่ะ
สิบ
เล็กแล้ว
อันนี้เล็กแล้วครับสิบแปดจริงๆมันมีสิบสองนิ้วด้วยแต่ว่ามันเล็กมากครับมันเราก็เลยมาไม่เหมาะใช่
ไม่เหมาะสมกับห้องขนาดนี้เนาะ
อืม
ใช่
เออโอ้โหนี่เอามาเป็นขาตั้งได้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะบอกว่างาน finishing ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าลำโพงเขาค่อนข้างนิ่งมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็งาน
อืม
finishing บอกเลยว่า high-end สุดๆนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เราก็จะไปจบด้วยลำโพงซับวูเฟอร์คู่หน้า
อืมอืม
ค่ะ
ที่ขนาด
อืม
ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเพราะว่าโปสเตอร์นี่ใหญ่มากนะ
ครั้งแรก ใช่ครับ
วันนั้นต้องใหญ่ตรงประทับใจผมนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นไม่ยอมนะอ่ะเรา
อ่าไหน
วนไป
เดี๋ยวลองวน
ค่ะ
วนไปดู
ลองวนไปดูเทียบกับเทียบกับขนาดคนนะครับว่า
ค่ะ อ่า
ว่า sub ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
พี่พี่สูงเท่าไหร่
ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับ
ลุก
นี่เลยค่ะ
พี่พี่พี่นอนนอนไปเลยพี่
อ๋อ
<laughs> บุเล่นบุเล่น
อันนี้อันนี้
โอ้โห
อันนี้ sub ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแต่ เอ๊ะหลายคนสงสัยว่าเฮ้ย sub ใหญ่เงี้ยช้าแน่นอน
ใหญ่มาก
อืม
ต้องลองมาฟังครับ
อืม
อยากให้มาฟังในงานว่า sub ยี่สิบเอ็ด นิ้วและเร็วเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ มีทั้งเร็วมีทั้ง deep เอ๊ะขัดแย้ง
อืม
อืม
ยังไงอ่ะ
ลองมาฟังดูดีกว่า
ครับ
เราเราไม่อวยของตัวเองเยอะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
นะครับ แต่ก็ต้องอวยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว
อ่า
โอ้แต่แต่แอบขาตั้งอย่างนี้แสดงว่านี่เขาดีไซน์มาใช้ตั้งหรือนอนก็ได้
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่มาขนมาสองตัวนี่
ใช่ครับ
รวมกันก็สี่สิบสองแล้วนะ
ครับ
โอ้โ
ข้าง
แล้ว
ห
หลังอีก
ก็แล้วก็พลังขับกำลังขับตัวนี้ไม่ได้กินวัตต์มากนะครับต้องบอกแล้วอูเรียไม่กินวัตต์ตัว
อืม ครับ
ค่ะ
นี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วใช้พันวัตต์ก็ขับแล้ว ก็ขับได้แล้ว
พันวัตต์ก็ขับได้แล้วเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับห้องนี้ใช้แค่
โอ้โหปกติพันวัตต์ก็สิบแปดนะ ส่วนใหญ่ก็สิบแปด
ค่ะ
ใช่ครับ
นิ้วกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตัวนี้แค่พันวัตต์ก็เอาอยู่แล้วครับ
โอ้โห
อ่ะตัวนี้ใช้อะไรขับครับพี่
ใช้เป็นแอมตัวนี้เอาแอม พี เอ มาครับ
อ๋อ ครับผม
จริงๆของอูเลียก็มีครับ แต่ว่าพอดี
ครับผม
สินค้ายังอยู่
อ่าแต่อีโมจิว่าเออระบบห้องนี้ใช้ใช้กี่กี่
บนเรือ
channel
ห้องนี้เอ่อเซตแค่เจ็ดครับผม พอดี
โอ้โหไซส์ขนาดนี้พี่เอาเจ็ดเองเหรอ ห
ใช่ครั้บ
องอื่นเขาเล่นกันเก้าสิบสองสิบสองพี่เอาแค่นี้
<laughs> ก็จะ
เจ็ด
ก็จะบอกว่าคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานเนี่ย ปีของเราเนี่ยให้บรรยากาศที่ค่อนข้างโอบล้อม
ครับ
ค่ะ
จะถามจะบอกว่ามันเพียงพอไหมก็เพียงพอ
ครับ
สำหรับคนที่แล้วของเราเนี่ยมีการ set up ที่ค่อนข้างดี
ครับผม
นะครับ อยากให้ลองมาฟังว่าเอ้ยบรรยากาศแค่ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย
ค่ะ
เจ็ดจุดหนึ่ง แต่ sub สี่ตัวเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันให้บรรยากาศขนาดไหน
อ่า
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่บิ๊กเชิญชวนหน่อยค่ะ
นะครับ ครับก็ยังไงก็เหลือเวลาอีกก็สองวันนะครับ
ค่ะ
ใช่วันนี้พรุ่งนี้
ก็ชั้น วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้น้ำตาตกแล้วนะ เพราะว่าวันสุดท้ายแล้ว
<laughs> วันสุดท้ายแล้วอืม
ใช่แล้วก็มีราคา
โปรโมชั่น
ในงานพิเศษด้วยนะครับ ใครที่มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้มาที่ห้อง IAV นะครับ ชั้นสาม
ค่ะ
นะครับ รู้สึกว่าได้นี่ไม่มีชื่อห้องนะ
อืม
ชั้นสามเดินเข้ามาจากที่จอดรถนะครับ แล้วก็ตรงยาวเข้ามาเลยนะครับ อยู่ห้องเกือบจะท้ายๆก่อนที่จะเข้าห้องพวก
ค่ะ
two channel ห้อง High End two channel
ผมว่าคุณผู้ชมเขารู้แหละเขาไม่ได้ตาม
ค่ะ
ใช่
ชื่อหรอกเขาตามเสียง
ใช่
อืม
เบสพี่มาเลยแหละตุ้มตุ้มตุ้ม
ใช
อื่
เฮ้ย
ม
ใช่ใช่
เอ้ย พอรู้สึกถึงเกิดตุ๊บเอ้ยหันซ้ายเจอเลย ไอเอ
ใช่
วี นะครับ แล้วก็พบกับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
พี่บิ๊กได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณนะค
ครับผม
พี่บิ๊กมากเลยนะครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากค่ะพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
บิ๊กค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ